สวัสดีครับพี่น้อง
กินเบียร์กับเจ้าของไว้เอาเงินมา
<coughs> งมหอยครับพี่น้องวันนี้ ลงน้ำก่อนลงน้ำก่อน โอ้ค่อยๆลงเด้อครับ <coughs> มากับทีมงานครับวันนี้อู้น ข้างหน้าคุณครับ โอ้บอกหอยหน่อย เออ
น้อยน้ำเกลือ
หั่งอิหยังนี่หั่งนกยังนี่
นกกระจาบ
<laughs> ที่เห็ด
ร้องกันจับจับจับนะ
เห็ดอ่อนต้นเต้นดีเลย
เออมันชอบมา อยู่แบบนี้
หั่งนกกระจาบพี่น้อง โอ้ทางนี้มันเลือกตัวนี่
มันที่เอาไปเลย ตาก็บอกคือผู้ใหญ่สีดิยำแม่นบ่โหลดผู้ใหญ่สี
ย้อนงานนี่ลงไว้เนาะ
เขามางุ่มสิแต่ภาษา
โอ้ยคนมางุ่มหลาย
ห้ามเขียนป้ายไว้นู่นเขามาแล้ว
ใครมา
นู่น
ช่างเขาไม่สนใจ
เขามาแล้ว
เอาน้ำผู้ใดอยากอันนี้เด้อ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยว จริงๆเหรอ
ใส่ถุงไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงจริงสิไม่หลายค่อยๆดึงไปทำเนี่ยเอามันนู้นมันง่ายเดียวนะ
ต้องทีมงานนี่ลงไว้
เดี๋ยวไงพี่เตรียมจำได้ยังใกล้เนี่ย นี่
ข้างล่างข้างล่าง
เดี๋ยว ลูดเอาเลยตัวใหญ่
ทีมงานตาลงาเอียงก่อนต้นจากบ่
ต้นปาล์ม
ต้นปาล์มงาปาล์มลงน้องไว้
ผู้ใดมีเมียกินอะไรได้นี่ ต้องผู้นึงอุ้มผู้นึงจูบผู้นี้นี่ เนื้อมันใหญ่ไร
ไว้จูบดินั่นนั่นนึกว่าล้วนแล้ว
คิดเอาแน่ เบียร์จะกิน
เอาแต่ตัวใหญ่เลยตัวน้อยบ่เอาดิ
นี่แหละ
ดูของนี้นี่ ของหน่อยว่ากิน
อันนั้นเพิ่นเฮ็ดหยังงุ้มหอยกันติ
บ่รู้เขา
กัดงุ่มหอยนะกูบ่งุ่มบ่งุ่ม
หอยกัน
บอกตะกิดยำหู ยาเลยหูจักบ่กิด บ่กิดธรรมดาเด้ กิดกาก เออมาเหยียบตีนอีก
คิดแต่ว่าแพ้
กำปั้นแน่เนี่ยบ่บักตุ่มนะเว้ย
ลบรถได้บ่ล่ะ ลบรถได้บ่พี่
ได้
มันลบอะไรมันต้องหาทางลบน่ะเพราะมันอยากไปทางนั้นเองมันไปทางนี้ก็ได้อยู่
สั่งมันเถอะ มันมีปัญญาเองอะ
เดี๋ยวก็ถอยเองมันอ่ะมัน
อู้หน่วยไงบ่หอย
ไปได้
มันไปอะไรมันต้องหาทางกลับของมันเองแหละอย่าไปสนใจมันใครบอกมันอยากไป
ถอยกลับ
ต้องบอกเขาดอก
มันไปอะไรมันต้องหาทางไม่ต้องสนใจไม่ต้อง
บ่มีในร่มใหม่ ที่จริงมันในร่มใหม่มันจะมีเยอะ อากาศเย็น
น้ำลึกที่หาย
อู้
คนก็หาเดินกันเนี่ยจนเตียนเร็ว
มีแต่บอกหอยจูบบ่พี่
หอยสลีก็มีครับแต่หน่วยมันใหญ่ครับ
หอยอันกาบหอยหยังบ่มีแม่นบ่
หอยกาบบ่มีดอก
โอ้ทางนี้มันบ่มีตุ่มตัวนี้
อ้าวเจอแล้วนี่ไง นี่ไง
มุดงุ่มหอย
หอยเชอรี่อะ หม้อเจอทีสองตัวเลย กอดคอกันใหญ่
กันหม้อ โอ้ยด้วย แล้วต้ม
เดี๋ยวต้อมยังอยู่นะเมียมันอยู่ เมียมันคือสิไปขายบ้านบักเดียวบ้านนี้บักเดียวอยู่นั่น
เห็นมัน อะไรนึง
อู้
หนึ่งไร่สองงาน
เครื่องถุงปุ๋ยอยู่ตัวนี้
หนึ่งไร่สี่งาน
หอย เสรีบ่หอย
มันหนาเป็นไรเลยเนาะ
นี่เก็บผสมกัน
ตรงนั้นเนาะ
เดียวมันเอาก็ได้เก็บ
มันหนาเป็นไรเนาะ
นี่เดี๋ยวรอในเดียวระวังเสาปูนมันจะมีเสาปูน นี่เสาปูนนี่
มีเหล็กมีอะไร
เดี๋ยวเราเที่ยวขาเอาเขาไม่เขมิ้นเนี่ยเนาะ หัวยิกหนาก็ข้อชันเขมิ้นขาวหน้ากระบด เอานี่เรียกเอาดินี่ อย่ากำเบิดเด้
โอ้ปูนตัวนี้มองนี่
ปูนระวังนะ เอาเขาเอามือยืนให้เอาตีนมาจับเอาหอยน้ำหอย เนี่ยตะกี้เก็บเอานี่ นี่เก็บเอา
นั่นข้างล่าง
โอ้โห ตัวใหญ่อุ้ยตัวใหญ่
เอาถิ่มหมดเลย
นั่นเนาะ อีหยังวะเนี่ย แก เฮ้ยไอ้เคลอยตามมาเจ้าเดียว อุ้ยตัวบางมันก็ไม่มีหายเลย
ย่ำมัน
มีให้กันนะ
มันก็น้อยๆ
น้ำขึ้นน้ำลงข้างขึ้นข้างแรมมันยังหน่วยเต็มว่าติ กบจำศีลไอ้บอกหอยจำศีลมันจ้อยว่าสิ
โว้ไปดอก
โอ้ยจนเปลี่ยนหมดเนาะ
อันนี้
เดินงุ่มกัน
งุ่มได้ตลอดครับบ่เรียกย่ามบ่ได้หิว
ว่าแต่หิวนั่นหารถนี่แกไม่กันได้ว่า
คนอยากกิน ลูกเล็กลูกน้อยแต่มันหัวใหญ่ ถึงตัวเล็กก็จริงแต่มันหัวใหญ่
โอ้ หอยสัก
ไปไก่เลยเกรงใจห้อยสักเลย
ยากุซ่า
เกรงใจห้อยสักเลย
ยากุซ่า
เนี่ยนะเว้ยเดี๋ยวกูว่าไปนอนทับมันจะพิมพ์มันจะซื้อวะนี่
โอ้ยเจ็บดิ บอกให้
ตะกี้จะไปไก่ได้บอกหันโห้พญานาคเลย
บ่กลัวหรอกให้ออกมาดิ
ออกมาเปิดฝามาพร้อมมาดิ
อย่าได้จับมันไปแกงซะเลย
โอ้ยโอ้ยหูหยัง
จะเดินตะคุบข้อมันเลย
โอ้ปลาจ็อกเกอร์ โอ้ปลาจ็อกเกอร์ นอนนี่มันห่างเนี่ยจะเดียวจะหน่วยใหญ่ ได้นี้
จับขาไปเพื่อหอม โอ้ยมึงเอ้ย เสียมันเลย
เนี่ยคำนี้เนี่ยโมโหยังไงเข้าข้างร้านมันเขาก็ดีเลย
หาอย่างนั้น
โอ้โหเยี่ยมเลย
โอ้ยเดี๋ยวมันโผล่ออกมาดิ พญานาคโผล่ออกมาดิ
ตัดงาใหม่มาถิ่มลงไว้เนาะ
โอ้ยแหยังบ่ได้ บ่แหยังแบบนั้นวะ
แม่นเฮาตัดมาไว้เดี๋ยวก็มืออื่นมือหื้อมีคนมางม
หอยมันแพร่พันธุ์เร็วอยู่ดอกหอย
แต่พัดเร็วอยู่แต่มันใหญ่บ่เร็ว
ใหญ่ว่าทัน
โอ้ย
ใหญ่ว่าทันคนดิ เอาอีหยัง น้องร่วมมิตรครับพี่น้อง ผู้ตึกกับตึกผู้งุ่มกับงุ่ม <laughs> ได้วะครับ
บ่ได้ปลากดสามตัว
ปรากฏ3ตัว เอออุ้ย
ปลากดเหลือง
โอ้ยอย่าป่า
โอ้โห
กดทู่
ปรากฏ
วาดเมื่อก่อนมาแต่ปลาทู่สองตัวอยู่นี่
มาก ชอบจริงเว้ยปรากฏนี่ว่าไปย่าง
อันนั้นเพิ่นหาอีหยังทั้งนั้น
เอานี่ ต้มหอย
งมหอยกันจิน
ดำยิ่งปลา
ฮะ
ดำยิ่งปลา
มันเหี่ยวเห็นอยู่บ่เย็น
น้ำยิ่งป่า
ดำไปดำมาเห็นหอย เศร้าดำ
เอาหอยเอาหอย
โอ
โอ้หางมล่วงหน้าเด้อ
้ น้ำยิ่งป่า
ใส่ปรากฏตัวงามบ่
ครับมันจอย
แม่นเนี่ยปรากฏบ่ค่อยมีเมีย
โอ้ ย ไหน
มันปรากฏนะครับ
โอ้แกงใส่น้ำมันตุ่มจักถังนึงนี่นั่นจะมันแห้งเลย
เออ
ไหน
คืออยู่
อาทิตย์ที่แล้วได้อยู่2 โล 3 กิโล
บวกนี่บ่
ครับ ทั้งปลากดทั้งปลาเหียงครับ
เออไปแกงแค่น้อยเปรี้ยวเนาะ
มาเอา คนหากินหลายหมดแล้ววะทั้งกลางเว้นทั้งกลางคืนดิ
น้ำมันเย็นอยู่ มันบ่ทันร้อน มาตั้งแต่เช้าเนี่ยได้อยู่3 ตัว
<laughs>
ทำอะไรจะกินอะไรล่ะ
ปลาอื่นบ่เอาแต่ปลากดอย่างเดียว
เอาอยู่ครับ แต่มันบ่ถืก
วานไปเรื่อยนี่บ่เอาเงียล่อมันอยู่เฮ็ดจังได๋
วันไปเรื่อยเลยครับ ซุ่มเอา
ซุ่มวานซุ่มไปเรื่อยติ
ครับ
เรื่อยแล้ววันบอก
จะต้องลงไปข้างใต้ไหมลงไปข้างกลางมุดลงไปมุดบานลงไป มุดเดี๋ยวไว้ก็จังวานเลย
นู่นไหนลงไปลึกๆอ่ะไป
<laughs>
ก้อน
ถ้าลงแพได้คงบ่ยาก
โอ้ลึก
ทีมงานนั่นน่ะมายิงปลาครับพี่น้องว่าพ่อหอยโง่ลงงุ่มหอยน้ำกันเลย <laughs> โอ้โห
อะไรเนี่ย
อุ้ยกูจะไหลลงไหลลงทางกู
โอ้ยกไม้ พี่น้อง
เออจมน้ำตาย
จับพี่น้ำไม้นี่แหละหอย
โอ้ยบ่มีจักตัว
เฮ้ยพี่ยกขึ้นมั้งเด็ก พ่อของปุ๋ยไป น้องเพิ่นเบิ่งกันน่ะพูดน่ะ
ก่อน
อู้เลย
เอาเนี่ยเอานี่
น้องเบิ่งพุ่น
ตอนนี้มาคิด
เครื่องถุงแล้ว
มันเตะเลย
วันปี
สารพัดหน่วย
บ้านเตีย ภาษาเขมรบ่ได้บ้านเตีย
สีน้ำใบน้ำขึ้น
หารอบเลยก็พอแล้ว
เดี๋ยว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 ให้มันไงเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น
ยกงาใหม่ยกงาใหม่พี่น้อง
โอ้ย จับอยู่ผู้เดียว หล่นหมดแล้วเนาะว่า นั่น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 
เดี๋ยวจับให้
โอ้มันเอาอยู่ไหมมันหนัก
ขึ้นแล้วบ่โอ้มันหนักตัวนี้
หนักนะครับ
พี่
จริงๆเลย
เอา
มันยังไง โอ้ยยื้อบ่ถึงมันเกิดมาตำแม่นี่
โอ้นั่งไปพุ่นนั่งไปพุ่น
เดี๋ยวเด้อ
เอานี่
พูดนั่งไปพุ่นมา
มันไปบ่ถึงโอ้เหยียบปลา เหยียบปลาทู
เอามาหนึ่งกินไป
แค่ย่องขึ้นครับขึ้นมา
เอา
เออจะคิดออกมาแต่เหย
เสลี่บ่นี่
ใส่เลย
แม่นบ่ไป
ใส่ไปเลย
เสลี่คือหน่วยหน่อยแท้
มันหอม
หมดแล้วเลย
ลูกมัน
ขาดหมด
โอ้ยเดี๋ยวจม
นี่ไปเลาะใหม่ได้
มา เอาเลยครับหางมหอยอยู่ครับนี่ งมหอยงมหยังอยู่โอ้ยได้เยอะหอมหอย
ก็ยังก็บอกเขาได้ไหมล่ะ
หอยจุ๊บหอยจุ๊บ
เอาหอยยังนี่ก้นเหลี่ยมๆนี่
ไป
หอยสลิ
เอาหอยหลอด
หอยหลอด
หอยหลอด
โอ้ทิ้งไปรถบ่ต้องเอา เอาแต่หอยที่เฮากินได้
หอยนี่
เลยครับ
บอกหอยนี่
นี่กำลังงมหอยอยู่ครับ
ระบบนิเวศก็แม่นไอ้เทศบาลเนาะ
ไปพร้อมกันเลย ไปพร้อมกันไปพร้อมกัน โอ้ย ไปเลยครับไปเลยครับ
หุ่นย่างไปหุ่นเบิ่งเขาไทยทั้งหน้าหุ่น
โอ้ยกระทายตามมั้งเนาะ
พูดไปไทยก็ซ้ำสาคุณ
โอ้ยไป งมหอยครับเห็นไหมครับหอย
เอาจุ่มไม่สอบจุ่มไม่บอกเขา
บานเลย หอยเพียบเลย เต็มเลยหอย ไปมามองไม่เห็นระบัดกู มืดไปแล้ว
เดี๋ยวหน้าจออันที่หนึ่งตัว
โอ้ยมันยิ่งขาวอยู่
เฮ้ย ขึ้นแล้ววะเฮ้ยเบิ่งกันหน่อย โอ้ไม่ได้หลาย เครื่องน้องปุ๋ย ไป ที่ตะน้ำมัน ไปเบิ่งกันครับ
เอาแขนดีหิ้วขึ้นไป
โอ้ย